เรียนเป็นเทพในครั้งนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง
คู่คี่ก็มีนะอ่า
<laughs> เป็นยังไงครับคู่คี่
คู่เนี่ยก็คือเวลาเราแบบอยู่คนเดียวไงแล้วไปเจออีกคนนึงมาอยู่ด้วยกันสองคนก็เรียกว่ามีเป็นคู่
อ๋อแล้วถ้าเป็นเป็นขี้ล่ะ
ก็อยู่คนเดียวทั้งชีวิตแฮ
แฮ่
่
<laughs> ไอ้บ้าเอาใหม่เอาเรื่องจริงฮะเป็นยังไงราคาคู่คี่
อ่ะ อ่ะ คู่คี่คือทายเลยว่าสกอร์สองทีมรวมกันเนี่ยจะออกมาเป็นคู่หรือเป็นคี่ อันเนี้ยคือดวงเพียว
อ๋อ <laughs> คือมึงไม่ต้องใช้ผลวิเคราะห์ไม่ต้องใช้การ
ไม่ต้องดูตัวผู้เล่นไม่ต้องคิดมากเลย
เออ
เช็คดวงเลยโยนหัวก้อยคู่คี่เอาไปเลยวัดดวงไปเลยราคาคู่คี่เนี่ยจะเป็นตัว O กับตัว E ให้เห็นอยู่เป็นตัวเล็กๆก่อนหน้าราคาน้ำ
อ่า ครับ
O ย่อมาจาก O D D odd แปลว่าคี่อีกอันหนึ่งตัว E จะเป็นย่อมาจาก event E V E N
อ่า
แปลว่าคู่เราจะดูผลการแข่งขันของสองทีมรวมกันว่าจะออกมาคู่หรือคี่
เออ ครับ
ถ้าคิดว่าออกมาคี่ก็แทง odd ไปเลยถ้าตอนนี้จะได้น้ำ
ครับ
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
ก็คือ
ก็แทงหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลย
อ๋อก็เต็มเต็มนะ
แต่ถ้าตัว E เนี่ย ศูนย์จุดเก้าศูนย์
แทงหนึ่งร้อย
ได้ เก้าสิบ
อ้าวทำไมไม่เท่ากัน
เพราะโอกาสที่ออกคู่มีมากกว่านิดนึงตรงที่ว่าเราจะเริ่มจากคู่ไงครับ
อ๋อเออว่ะ
เราเริ่มจากศูนย์ศูนย์ อ่าถ้าไม่มีการยิงก็คือก็จะเป็นคู่ไปหรือถ้าใครกลัวสับสนว่าเฮ้ย odd even ยังไงจำยากจำง่ายๆเลย O D D มีสามตัว odd มีสามตัวสามตัวเท่ากับคี่
อ่า
Even E V E N มีสี่ตัว
ก็เป็นคู่
สี่ตัวเท่ากับคู่ใช่หลักการจำง่ายๆดวงเพียวใครชอบเล่นแบบดวงเพียวไม่มีอะไรผสมเล่นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ จัดไปนะฮะ
<laughs>
โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของเรียนเป็นเทพในเรื่องของ
คู่คี่ก็มีนะ